เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมผู้ผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะประสบปัญหาที่เป็นอีกปัญหาหนึ่งของการดาวน์โหลดเกมมือถือ หรือว่าการที่เราเนี่ยจะเล่นเกมมือถือก็คือบางทีมือถือเราเนี่ยไม่รองรับหรือว่ามือถือเราเนี่ยไม่สามารถเล่นเกมนั้นได้ก็อาจจะทำให้คุณหัวเสียกันได้นะครับก็เลยจะทำคลิปเป็นการจัดอันดับเกมที่ไม่กินสเปคหรือว่าเกมที่ สเปคต่ำๆที่มือถือระดับกลางหรือว่าระดับไม่ค่อยแรงเนี่ยสามารถเล่นได้ละกันนะสำหรับใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนั่นเองนะสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยนั่นเองนะครับเพื่อไม่การไม่เสียเวลาและการไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
You don't need an old man.
สำหรับเกมแรกเนี่ยก็ใครที่ชอบเล่นเกมแนวจำลองสถานการณ์แล้วก็อยากหาเกมแนวจำลองสถานการณ์ที่ไม่กินสเปคเล่นอยู่เนี่ยคือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Bionix นั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะได้จำลองสถานการณ์เป็นเซลล์ต่างๆนะครับแล้วก็เอาชีวิตรอดในโลกเซลล์นะครับก็คือเราเนี่ยต้องไปกินพวกเซลล์ต่างๆเพื่อพัฒนาความอยู่รอดหรือพัฒนาการของเราให้มีความโหดเพิ่มมากขึ้นได้นั่นเองนะครับแล้วก็ภายในเกมก็จะมีเซลล์ต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายแล้วก็มีรูปลักษณ์ต่างๆเราเนี่ยสามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนั่นเองนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าเล่นได้มือถือสเปคต่ำสเปคกลางสามารถเล่นได้เลยนะครับแต่ว่ามันจะมีความสวยงามอยู่นะครับไม่ได้แบบว่าสเปคต่ำแล้วภาพจะไม่สวยนะครับคือสวยงามอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับก็ไปลองโหลดไปลองเล่นกันดูได้นี่เองนะครับผม
Smoke is clear. I'm brushing away to you, the weight to you, the weight of you. Don't need an old man.
สำหรับเกมที่2เนี่ยก็จะเอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวขับเครื่องบินรบแล้วก็อยากหาเกมแนวขับเครื่องบินรบที่ไม่ค่อยกินสเปคเล่นอยู่เนี่ยคือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Sky Warrior นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวขับเครื่องบินรบยิงกันนั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะได้ขี่เครื่องบินต่างๆเพื่อไปยิงสู้กับฝั่งศัตรูนั่นเองนะครับแล้วก็เกมนี้เป็นเกมที่สามารถเล่นออนไลน์ multiplayer เล่นกับคนอื่นได้เลยนะครับก็คือจะแบ่งฝั่งเป็น3 vs 3เลยทีเดียวนั่นเองนะสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะสำหรับเกมนี้เนาะ
I'm brushing away to you, the weight to you, the weight to you. Don't need an old man.
สำหรับเกมที่ 3 เนี่ยก็ใจคนที่ชอบเล่นเกมประจนภัยนะก็คือต้องห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Rest in Peace นั่นเองนะครับก็ภายในเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวที่เราเนี่ยต้องผจญภัยผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับที่จะบ่งบอกเรื่องราวของทิมมี่นั่นเองที่เขาเนี่ยต้องไปผจญภัย จากความตายของเขาให้ได้นี่นะครับก็คือเขาเนี่ยจะมีวันที่ต้องตายนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยไม่อยากตายเขาก็ต้องทำให้การเลื่อนเวลาวันตายของเขาเนี่ยออกไปให้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบอะไรที่ยากๆนะครับเพราะว่าเกมนี้มันจะมีกับดักอะไรต่างๆที่ซ่อนไว้อยู่ในด่านค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเพราะว่าภายในเกมคือเขาจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยตายให้ได้นี่นะครับเราเนี่ยก็ต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับเนาะเกมนี้มันจะออกแนวหัวร้อนหน่อยๆนั่นเองภาพกราฟิกก็ถือว่าโอเคภาพกราฟิกมันจะออกแนวแบบว่าการ์ตูนการ์ตูนหน่อยภาพมันในการเล่นเกมนี้จะเป็นมุมมองด้านข้างนั่นเองนะครับก็สามารถมาลองโหลดเล่นก็ได้แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แพงอะไรมากก็สามารถไปจับซื้อกันได้นั่นเองนะครับผม เกมที่ 4 เนี่ยก็เป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์กันอีกแล้วนั่นเองนะครับก็ภายในเกมนี้จะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์ที่เราจะได้รับบทเป็นคุณพ่อนะครับเกมนี้นะก็จะมีชื่อว่า Angry Dad นั่นเองนะครับเนาะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยต้องจำลองเป็นคุณพ่อที่เราเนี่ยต้องทำอะไรหลายๆอย่างในบ้านนั่นเองนะครับก็คือภารกิจหลักๆก็คือเราเนี่ยจะดูบอลใช่ไหมดูทีวีดูบอลอะไรต่างๆแต่ว่าในการดูบอลหรือทีวีเนี่ยเราก็ต้องทำอันอื่นไปด้วยนะครับคือแบบมันจะเป็นแบบว่ากัดจังหวะเมื่อเราดูแต่ว่าเราเนี่ยต้องกลับมาดูบอลให้ได้นั่นเองนะครับเกมนี้ก็เพิ่มทักษะจัดการอะไรต่างๆได้หลายๆอย่างเลยนะครับเนาะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นแล้วก็เป็นเกมหนึ่งที่สนุกมากๆนะเพราะมันจะมีความภาพกราฟิกมันก็จะออกแนวคล้าย Polygon หน่อยๆนั่นเองนะครับก็ไปลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะครับผม
To laughing whenever it's a bad day. Music is my band. <clears throat>
มาอยู่สำหรับเกมอันดับที่ 5 หรือว่าเกมครึ่งทางกันไปเรียบร้อยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Iruna Mobile นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Action RPG บวกผสมแนว roguelite แล้วก็บวกผสมแนว Open World เข้าไปด้วยนั่นเองนะครับภายในเกมนะก็จะมีทั้งการเลือกสายต่างๆนะครับสายตัวละครเราเนี่ยสามารถเลือกได้ แล้วก็เราเนี่ยสามารถลง dungeon ได้ หรือว่าใครเนี่ยเบื่อสำหรับการลง dungeon นะครับก็มี การปลูกผักทำฟาร์มได้ด้วยนั่นเองเนี่ยก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่สนุกแล้วก็ภาพกราฟิกต้องบอกเลยว่ามือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้เพราะมันจะเป็นแนว pixel art นั่นเองภาพมองในการเล่นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะครับเนาะ
Didn't know that I had it in me. Guess my sanity breaks away too easy.
สำหรับเกมที่ 6 เนี่ยก็ใช้คนที่ชอบเล่นเกมแนวปกป้องฐานแล้วก็บวกผสมเกมการ์ดเข้าไปด้วยเนี่ยก็คือต้องลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Smash Kingdom นั่นเองนะครับที่ในตัวเกมนะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเจ้าเมืองนะครับที่จะปกป้องเมืองของเราจากพวกปีศาจต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็ในการปกป้องเมืองเนี่ยเราก็ต้องส่งทหารของเราเนี่ยออกไปสู้ปีศาจนั่นเองนะครับในการส่งทหารเนี่ยเราก็จะมีการ์ดบนมือก็จะเป็นพวกทหารต่างๆก็จะมีทั้งทหารที่เป็นนักรบหรือว่านักดาบแล้วก็นักธนูนักเวทหรือว่าส่วนปาระเบิดก็มีเช่นเดียวกันนะครับคือแบบมีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกสุดน่ารักภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองเนี่ยก็สำหรับใครที่ชอบเกมแนวสไตล์แนวนี้ไปลองโหลดไปลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะครับผม
Was doubt. Oh, paranoid, got lost in my own world. Made a choice, now it's too late to return.
สำหรับเกมที่7เนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมแนวขับรถแข่งรถอยู่แล้วนะครับคือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Project Drift นั่นเองนะครับก็พอในเกมนะครับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวสไตล์ drift รถแข่งกันนะครับหรือว่า drift รถโชว์กันนั่นเองนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะก็ภายในตัวด่านนี้จะเป็นแบบ open world ให้เรา drift ตามใจชอบเลยอยากเล่นยังไงอยากเล่นทำอะไรอยู่ว่าอยากโชว์ลีลาอะไรก็สามารถโชว์ได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็รถต่างๆเราสามารถเลือกเล่นได้ค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายแล้วก็มีระบบการตกแต่งตัวรถตัวถังรถด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็มาลองโหลดเล่นได้นะสำหรับเกมนี้เนาะ เกมที่8เนี่ยใครที่ชอบเกมยิงกันหรือว่าแนว shooting อยู่ แล้วก็อยากหาเกมที่ไม่ค่อยกินสเปคอยู่นะครับก็คือเรามาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Hero Star นั่นเองนะครับแล้วสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว shooting ที่เราเนี่ยจะได้ไปยิงกันบนด่านต่างๆ นั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะแบ่งฝ่ายยิงกันนะครับ แล้วก็โหมดในตัวเกมนี้นะครับก็จะมีให้เราเลือกเล่นมากถึง 4 โหมดเลยนะครับ ก็จะมีโหมดตั้งแต่โหมดไปคว้าดาวนะครับ โหมด Battle Royale โหมดชิงมงกุฎแล้วก็โหมดไปสู้กับบอสก็มีเช่นเดียวกัน แล้วก็อาวุธต่างๆ ก็เราเนี่ยก็สามารถจับซื้อหรือว่าจับมาใช้ได้ก็ตั้งแต่ไรเฟิลไปจนถึง SMG หรือว่าปืนที่โหดๆเลย แล้วก็เกมนี้นะครับจะมี skill ให้เราใช้ด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็แบบสำหรับใครที่ยิงกันแล้วอยากเล่น skill ของตัวละครบ้าง แล้วก็มีให้เราใช้ด้วย ก็มีทั้งระเบิดโดรนหรือว่าพวกเกราะอะไรต่างๆที่เราเนี่ยสามารถเลือกได้นั่นเองนะครับผมเนาะก็ภาพกราฟิกก็ถือว่าโอเคนะครับ มือถือสเปคกลางสามารถเล่นได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 นั่นเองนะครับ ก็มาลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะครับผม สำหรับเกมอันดับที่ 9 เนี่ยก็จะคนที่ชอบเล่นเกมที่เป็น Action RPG แล้วก็แบบเป็นเกมที่ไม่กินสเปคด้วยเนี่ยก็คือต้องลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Viking Valhalla นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะให้เราเนี่ยรับบทเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่มาจากวาฮาร่าแล้วก็ไปทำภารกิจในเมืองต่างๆ นั่นเองนะครับแล้วก็ภายในเกมนั้นจะมี quest ต่างๆ ให้เราเล่นค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เราเนี่ยต้องไปผจญภัยกันนั่นเองนะครับเนาะ ก็ภาพกราฟิกก็ถือว่าโอเค มือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้ ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 นั่นเองนะครับลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะครับผม
Is clear. I'm brushing away to you, the weight to you, the weight of you.
เราก็มาอยู่สำหรับเกมสุดท้ายกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับเกมสุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Mad Skill Motor Cross 3 นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวแข่งรถ Motocross นั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนว Motocross อยู่แล้ว ก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนั่นเองนะครับแล้วเกมนี้นะครับจะมีด่านต่างๆให้เรามาเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมาย แต่ละด่านก็จะมีอุปสรรคแตกต่างกันไปด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็ระบบตัวเกมก็จะมีทั้งการตกแต่งรถด้วยนั่นเองนะครับก็ มาลองเล่นกันดูแล้วกันนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวสไตล์แนวนี้นั่นเอง แล้วก็เกมนี้นะครับจะเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างสวยภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นเองนะครับเนาะ ก็เป็นไงบ้างสำหรับ 10 เกมที่ไม่กินสเปคมือถือที่เป็นเกมแนวสเปคต่ำที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมน่าจะชอบคลิปนี้กันนั่นเองนะครับก็ถ้าใครที่ชอบเนี่ยครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนั่นเองนะถ้าใครอยากขอเกมมาสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยนั่นเองนะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
I'm outta here, I'm outta here. I lick my gun and then I'm done. I'm outta here, I'm outta here. Don't need an old man to tell me you're no good. I'm brushing away to you, the weight of you, of my shoulders. Done with my cigarette, and when I